สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube หนึ่ง เจริญซาวด์นะครับ บ้านหนองหญ้าลังกา อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ สินค้า นะครับ ประจำวันพฤหัสนะครับ ที่ ขอดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะครับ มีเสียงแว่วมาว่าวันที่ 20 นะครับ ก็วันที่ 20 แล้วกันนะครับผม เดือน 3 2568 นะครับผม ดูคลิปนะครับด้วยความสนุกนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ หรือท่านไหนสนใจสินค้านะครับ มาเลือกชมที่ร้านได้นะครับ หรือ ไม่สะดวกนะครับ ก็ จะส่งได้นะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ เป็นกันเองนะครับ ไปดูในส่วนของสินค้าวันนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ จะ มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็ทยอยนะครับ โละในสินค้าที่ยังคงค้างสต็อกอยู่นะครับ ไม่ สต็อกสินค้านะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนท่านไหน ชอบสต็อกก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ การบริหารของแต่ละคนนะครับ ไปในส่วนของ rack นะครับ ตัวนี้ขนาด 3U ลึก 19 นิ้วนะครับ สีม่วงเป็นไม้นะครับ ด้านข้างเป็นอลูมิเนียม หูก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผม วันนี้นะครับ 850 พอนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น rack ตัวนี้ 1 ตัวนี้ 3U นะครับ ลึก 17 ประมาณนะครับ ประมาณนะครับ 2 ตัวเลยนะครับ ขนาดนะครับ 2U ตัวละ 300 บาท ตัวละ 300 บาทนะครับ รับเองที่ร้านลดได้อีกนะครับ ขาไมค์ K Power นะครับ K Power สภาพนี้เลยนะครับ ตัวละ 300 บาทนะครับ 300 บาท ตัวนี้เป็นในส่วนของ rack นะครับ วางจอมอนิเตอร์หน้าเวทีนะครับ พร้อมสายนะครับ VGA นะครับ VGA แล้วก็เป็นจอในส่วนของ LG นะครับ LG นะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับ ปลั๊กอาจไม่ค่อยสวยใช้งานปกตินะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ นะครับ ราคารับเองนะครับ ที่บ้านหนองหญ้าลังกาอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ 2 ชิ้นนะครับ rack พร้อมคอมนะครับ rack พร้อมคอมในราคานะครับ 1,000 บาทก็พอนะครับ ในส่วนของมิกเซอร์นะครับก็มีหลายตัวนะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับ Soundcraft นะครับ Signature นะครับ Signature 12 นะครับ ใช้งานปกตินะครับเอฟเฟก ช่องนี้นะครับออกปกตินะครับ ถ้าท่านไหนจะเล่นเอฟเฟกนะครับก็ปรับในส่วนของตัวนี้นะครับ สภาพการใช้งานปกติทุกอย่างนะครับไม่มีข้อแคกนะครับสภาพสวย แต่ไม่ใช่งานแท้นะครับเป็นงาน ก๊อปเกรด A นะครับ ตัวนี้ถ้าราคาใน Lazada นะครับหรือตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ 8,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ขอ 4,200 บาทพอนะครับ 4,200 บาทนะครับมิก12 ช่องเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟก USB นะครับ มาพร้อมกล่องนะครับมาพร้อมกล่องประมาณนี้ นะครับ มิกเซอร์นะครับในส่วนของ Yamaha นะครับ MG 16XU นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่งานแท้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่งานแท้เหมือนกันนะครับเป็น งานก๊อปอีกหนึ่งตัวนะครับแต่เกรด A เลยนะครับก๊อปเกรด A เลยนะครับ เป็น mix ขนาด10โทษทีนะครับ8ช่องนะครับ ข้อแคก ช่องที่258นะครับ ช่อง1ไม่ออกนะครับ ตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ ตัดการหอนของไมค์ได้ นะครับ มี การเล่น 24 โปรแกรมนะครับเอฟเฟกต์นะครับออกปกตินะครับผม ราคาแบ่งปันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา 12,000 นะครับขออนุญาตขายนะครับแบ่งปันกันไปนะครับ 4,900 บาทก็พอนะครับ ในส่วนของแหลกนะครับ ABS นะครับผม ABS นะครับ ขนาดนะครับ 6U นะครับผม 6U 6U นะครับสภาพ ลึก 8 นิ้วครึ่งนะครับ ตำหนินะครับตรงนี้ ตรงส่วนของฝานะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะแตกนิดนึงนะครับนี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม นอกนั้นสภาพปกตินะครับ ภาพปกตินะครับ ราคานะครับ 1,400 พร้อมส่งไปเลยนะครับ 1,400 พร้อมส่งไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น power นะครับเป็น power นะครับบ้านๆนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าลายแบบใบ้นะครับผมมันจะไม่มี power ในตัวนะครับ ก็คือการใช้งานนะครับ พ่วงตรงนี้นะครับพ่วงตรงนี้ ไปที่ power นะครับไปที่ power นะครับ ในส่วนของสัญญาณเข้านะครับ ส่วนของสัญญาณออกนะครับ ถ้าเราจะเล่นช่องหนึ่งนะครับก็สาย RCA ครับสาย RCA ของโทรศัพท์มาเสียบตรงนี้นะครับเร่งอยู่ตรงเกณฑ์ที่นี่นะครับ วอลลุ่มรวมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับพวก เสียง เอฟเฟกต์Echo นะตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมทดลองแล้วนะครับ เป็นงานหอกระจายข่าวนะครับงาน ต่างๆนะครับในวัดงานประกาศต่างๆก็เสียงดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับแต่ตัวเครื่องอาจจะไม่ค่อยมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แต่เสียง แรงใช้ได้เลยนะครับ สภาพนี้นะครับแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท อาจจะมีข้อแคกบ้างเดี๋ยวผมจะล้างให้นะครับ ดอก audio device นะครับ ในส่วนของ 18 นิ้วนะครับผมที่ 800 วัตต์นะครับ เดิม 3 นะครับเปลี่ยน spider 1 อันนี้คือเดิมนะครับ เดิม 3 นะครับเปลี่ยน spider 1นะครับ อันนี้คือเดิม นะครับ ส่วนตัวที่เปลี่ยนนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ เปลี่ยน spider นะครับ ราคาแบ่งปันอีก 1 ชิ้นนะครับดอกละ 2,200 รับเองนะครับ อำเภอเมืองชัยภูมินะครับผม สไตล์เดียวกันกับพวก Challenger 650 Challenger 1,200 วัตต์ 1,500 วัตต์ประมาณนี้นะครับ PS 15 นะครับ ในส่วนของค่าย d ี a คูซิกนะครับ ยังอยู่นะครับ เหลืออยู่ 2 ตู้เท่านั้นนะครับ เหลืออยู่ 2 ตู้เท่านั้นนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ มีการเร่งระบายออกนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งนะครับ จากค่ายนี้เลยนะครับ 7,000นะครับ ใบละ 7,000 เลยนะครับ ใบละ 7,000 เลยนะครับ ตัวเนี้ย ก็ทีนี้ ขออนุญาตขายสภาพมือสองนะครับ มี โลโก้ดีอะคูสติกนะครับ หูจับไม้นะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ มียางกันกระแทก เป็นงานบริษัทนะครับ เกรด A เสียงดีนะครับ 2 ตู้เอาอยู่เลยนะครับ PS 15 นะครับ พร้อมดอก พร้อมดังนะครับ ใบละ 3,500 บาทนะครับ ในส่วนของหลอด LED นะครับ LED นะครับ มีอยู่ ผสมนะครับ มีผสมกันมานะครับ ขาวบ้างนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรนะครับ เหลืองบ้างนะครับ ส้มบ้างนะครับ น่าจะ มีเป็น ตกเกือบ50หลอดนะครับ มองดูแล้วนะครับผม รับเองนะครับ หลอดละ 30 บาทก็พอนะครับผม พบกันใน EP ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับ สวัสดีครับ